ชาว AutovisionMag ครับ นี่คือบรรยากาศของงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ครับ ครบรอบ หนึ่ง ปีที่เราใช้วิถีชีวิตใหม่แบบ New Normal แต่ครั้งนี้บางกอก International Motor Show ขยับไปอีกขั้น กับวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข Shaping the next chapter บรรยากาศภายในงานจะมีความคึกคักของนวัตกรรมใหม่อะไรบ้างให้เราไปชมกัน ติดตามกันทุกบูธเลยครับ ไปเลย
วันนี้นะครับเรามีเรียกว่าบูธแสดงเรื่องของไม่ว่าจะเป็น iSmart ของเรานะครับเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับหรือไอตัว Autonomous Level ทู ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเรื่องของการเรียกว่ารักษาความปลอดภัยให้กับคนใช้รถ นอกจากนี้ก็ยังเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ อี วี นะครับรวมถึงตัว Plug-in Hybrid ด้วยนะครับเป็นเทคโนโลยีที่เราต้องการให้สื่อสารให้ผู้บริโภคได้ทราบว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยที่เรานำมาแสดงเนี่ยเป็นเทคโนโลยีในระดับเดียวกับที่ในอุตสาหกรรมรถยนต์ในทั่วโลกเนี่ยใช้กันนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องของความทันสมัยนะครับเรายังคงที่จะเน้นเรื่องผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยให้มีความทันสมัยโดดเด่นอยู่ตลอดเวลานะครับนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์แล้วก็คงเป็นเรื่องของงานบริการ เราอยากจะทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ของเมืองไทยเนี่ยเรียกว่ามีสิ่งใหม่ๆนะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนอกจากเรื่องผลิตภัณฑ์แล้วก็เรื่องบริการ เรื่องที่สามคือเรื่องของความคุ้มค่านะครับ mg เรายังคง เรียกว่าแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เน้นความคุ้มค่ามากที่สุด เมื่อเทียบกับรถในตลาดหรือในระดับ segment เดียวกัน อันนี้ก็เป็นสามแกนหลักในการที่จะพัฒนาหรือดำเนินธุรกิจรถยนต์ในเมืองไทย นะครับนอกจากนี้นะครับ ไฮไลท์ตัวผลิตภัณฑ์ก็คือเรื่องของตัว Extender นะครับเราเปิดตัวรถยนต์ กระบะพันธุ์ยักษ์นะครับโฉมใหม่นะครับ New mg Extender นะครับซึ่งมีการปรับเปลี่ยนเยอะมากนะครับถ้าสังเกตคือกระจังหน้าจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดมีการปรับชุดไฟหน้าใหม่นะครับเรานำไฟ แอล อี ดี Projector เนี่ยมาอยู่เรียงกันเป็นสามระดับในด้านข้างของกันชนด้านหน้าขณะที่ด้านบนเนี่ยจะใช้ตัวไฟ Daytime ทำให้ดูรถเนี่ยมีความแตกต่างและโดดเด่นมากๆพร้อมกับติดตั้งตัวโครเมียมที่มีความหรูหรามีระดับมากๆนะครับภายในก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นเรียกว่าใช้สีแบบ two tone สีน้ำตาลสลับดำแล้วก็ตัววัสดุหุ้มภายในเนี่ยจะเป็นแบบ soft touch เกือบทั้งหมดเลยตั้งแต่คอนโซลหน้า ตัวพนักเท้าแขนรวมถึงแผงประตูด้านข้าง เรียกว่าให้ความหรูหรามากๆ ยังมีรายละเอียดของตัวเบาะนะครับที่ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้เรียกว่ามีความสปอร์ต อันนี้เป็นเรื่องของความใส่ใจในเรื่องของการออกแบบของ mg ของเรานะครับ นอกจากนี้นะครับรถยนต์รุ่นอื่นๆ เรายังมีตัว เอช เอส phev นะครับสีเทาซึ่งเราแนะนำเป็นสีใหม่ที่จะให้ให้เป็นทางเลือกสำหรับกลุ่มลูกค้าที่จะเรียกว่าต้องการสีแปลกๆใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนอกจากนี้นะครับรถยนต์ทุกรุ่นของเรานะครับที่นำมาแสดงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น แซด เอส หรือ เอช เอส แล้วก็ เอ็ม จี สาม นะครับรถทุกรุ่นเนี่ยก็จะมีเรียกว่าโปรโมชั่นนะครับส่งเสริมการขายที่จะเน้นเรื่องของเรียกว่าดาวน์น้อย นะผ่อนดอกเบี้ยถูกๆนะครับเราก็มีให้รวมถึงตัว กระบะ New Extender ของเราก็ยังมี warranty ห้า ปีหรือถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รวมถึงเรามอบ เราเรียกว่าฟรี maintenance ให้อีกถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรสำหรับค่าแรงนะครับฟรีค่าแรงให้นะครับนอกจากนี้ก็เรียกว่าให้อยากให้มาชมงานและมาทดลองขับรถยนต์ mg ของเราภายในงานครับ
ถ้าพูดถึงรถกระบะที่น่าสนใจที่สุดอีกคันหนึ่งภายในงานครับ ต้องมาที่บูธนี้บูธของ mg ฮะซึ่งผมอยู่กับ New mg Extender เดี๋ยวพาขึ้นไปชมกันครับ กระจกตัดไฟฟ้า กระจกตัดแสงไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับไฟหน้าได้สูงต่ำได้นะครับ รวมไปถึงไฟเรือนไมล์ก็ปรับได้ตรงนี้เช่นกัน พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ควบคุมเสียงโทรศัพท์ แล้วก็ควบคุม Cruise Control ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ จากที่ผมดูนะครับ mg เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่กล้องในการถอยหลังนะครับ จะเห็นว่ามีกล้องข้างหน้ากล้องที่กระจกมองข้างแล้วก็กล้องด้านหลัง เป็นกล้องรอบคันครับ ก็ใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัย ถุงลมนิรภัยก็ให้เผื่อมายังห้องโดยสารตอนหลังทำให้คนนั่งข้างหลังอุ่นใจ ผมว่ารถกระบะคันนี้โดดเด่นมากเลยนะครับ ให้ความรู้สึกของรถกระบะในสไตล์ที่เป็นสไตล์ยุโรปจริงๆครับ ดูแล้วแบบโออาทั้งลวดลายของ Daytime Running Light นะครับ ฝาครอบสีดำแล้วก็โลโก้ใหญ่ๆนะครับ ให้ความมั่นใจ ใครที่อยากจะได้รถกระบะที่มีขนาดใหญ่ขับแล้วดูน่าเกรงขาม แล้วก็ยังมีความสวยงามบวกกับลวดลายของไฟ แอล อี ดี ที่ มาในแบบใหม่ทั้งหมด New mg Extender ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชาว AutovisionMag คงจะเห็นแล้วว่าบรรยากาศในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง เนี่ยคึกคักมาก ๆ เลยทีเดียว แน่นอนว่านวัตกรรมใหม่ภายในงาน รวมไปถึงบูธรถยนต์ต่างๆ ขนสิ่งใหม่ ๆ มาจัดแสดงให้ท่านได้ชมด้วยตาคุณเองครับ แต่ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าจะไปชมที่บูธไหน หรือจะไปชมอะไรดี ติดตามที่ช่องทางของเราที่ AutovisionMag ครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube และเว็บไซต์ รู้เรื่องรถครบเรื่องเที่ยวที่เดียวที่ AutovisionMag ครับขอบคุณครับ